เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ แอดเจด ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะกลับมาเล่น Krixi กันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า mage ที่มันเป็น rank เอส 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 ตัวเนี้ยแล้วมันเล่นง่ายมากเนี่ย มันจะโหดขนาดไหน ไปรับชมกันเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคครับ ก็เริ่มเกมมาเนี่ยก็กลับมาเข้าเลนเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องดูด้วยครับว่าศัตรูของเราเนี่ยในในรอบนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่แบบฟื้นฟู เอช พี แบบเยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดมีตัวที่มันฟื้นฟู เอช พี เยอะเนี่ย เราก็ออกพวกตัดเลือดเป็นประมาณชิ้นที่สามหรือชิ้นที่สี่ได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็อ่ะมีซาต้ามาปึ๊บอ่าเราก็จ่าย skill ไปนะครับ พยายามจ่ายให้โดนตัวศัตรูทำให้ศัตรูเจ็บไปนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่กล้าหึงกันแล้วโอ้โห สวยเลยครับ บอลดัมนี่ถือว่าสวยมากเลย โอเค มียก มียก โอ้โห ผมกด ผมกด up skill ไม่ทัน งั้นได้ยก ได้ยกไอ้นี่ละ ได้ยกซาต้าละ เฮ้ย สวยนะเนี่ย บอลดัมมาเล่นกับเรานี่ถือว่า เฮ้ย ดีงามเลยนะเนี่ย โอเคครับ พอเลเวลสองปุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอดักนิดนึง อ่า เดินกับทาง roam นะครับ ว่าแบบ เออ มีแบบ มีใครมาตัด buff แดงของเราหรือเปล่า อ่า อันนี้เราก็มา gank กับป่านะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆทางพุ่มซ้ายนะครับโอเค โดนนะครับ จริงๆป่าเราน่าจะมาเล่นนิดนึงเนาะ โอ้โห ซาต้าเจ็บนะครับเนี่ย นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เดินไปเติมเพื่อนนะครับที่เลน อันนี้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเลเวลไวจริงๆเนี่ยให้เราพยายามแบบเอ่อแบบเหมือนกับว่าพยายามแบบ gank กับป่านะครับ พยายามแบบฟาร์มพร้อมกับป่าอะไรพวกเนี้ยมันจะช่วยให้เราเลเวลนำได้มากขึ้นนะครับในช่วงแรก อ่าครับ อันนี้เราก็มาดักพุ่มนิดนึง ปึ้ง โอเค เรียบร้อยเนี่ยครับ บัตเตอร์ไฟเจ็บหนักนะเนี่ย บัตเตอร์ไฟเจ็บหนักนะเนี่ย โอเค เราช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ยิงไปก่อน เรียบร้อย ได้ first blood นะครับ เซเนียลโดนไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ mana เราหมด เราก็กลับบ้านไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะครับ จะเห็นว่าเบลดัมเราก็เจ็บหนักเหมือนกัน ก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันนะครับ โอเค ก็อ่ะเนี่ย เราพยายามเดินเล่นกับ roam นะครับ พยายามเดินเล่นกับ roam ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเบลดัมช่วงแรกเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยมี damage มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย damage หลักๆในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะพึ่งพา mage เป็นเป็นส่วนส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า mage ของเราเนี่ยเป็นตัวแบบต้นต้นเกม จริงๆก็ไม่ต้นเกมเนาะ จริงๆอย่างที่ผมบอกไปรอบที่แล้ว mage ของเรานี่เป็นตัวที่แบบแม่งโหดมาก โอเค เฮ้ย ใกล้ตายเรียบร้อยนะครับ double kill ปุ๊บนะ เราขอ flick หลบก่อน flick หลบบัตเตอร์ไฟแล้วเราก็ ulti ไปเลยนะ โอ้โหหนึ่งนะ โดนสิเรียบร้อย โดนไปอีกศพหนึ่งครับ เรียบร้อย เราเก็บได้ได้ kill หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ assist ไปสามนะครับ ซาต้าจะซาต้าจะมาเช็คไหมเออโดนไปดิอ่าโดนไปดิโดนไปดิเออผมน่าจะตายนะครับ <laughs> รอบนี้ผมน่าจะตายเออมันบินบินมาขนาดนี้ สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ทางซาต้าเนี่ยก็เสีย flick ไปแล้วครับโอเคเหมือนป่าเราจะไปตามเก็บซาต้าเอาไม่ใช่ป่า offlane นะครับ offlane offlane โอ้โหวิ่งมาถึงเลนนี้เลยเหรอวะ <laughs> โคตรโหด โอเคครับก็เดินเกมต่อนะครับ จะเห็นว่า offlane เราน่าจะเคลียร์กลางหรือเปล่านะ เออเคลียร์กลางสักหน่อยนะจะได้ไม่เสีย creep ฟรี โอเคครับ ก็ทั้ง roam ทั้ง carry เราเนี่ยเจ็บหนักนะครับก็คือน่าจะกลับบ้านเราก็พยายามแบบเคลียร์อ้าวทำไมทำไมเซเนียลยืนนิ่งอ่ะเหมือนพิมพ์ด่าอะไรกันอยู่หรือเปล่า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยผมผมโดนนะครับ จังหวะนี้เนี่ยถือว่า <laughs> ผมแบบน่าน่าจะแบบ ไม่น่าไม่น่าเสี่ยงขนาดนั้นนะครับคือเป็นจังหวะที่เราไม่ควรเล่นเนาะ เอออันนี้นี่คือตอนตอนผมเล่นผมก็แบบเหมือนใจมันฮึกเหิมนิดนึง ก็เลยแบบเผลอแบบเข้าไปคนเดียวจริงๆไม่ควรนะครับจริงๆเราควรรอ roam ของเราเป็นหลักนะครับเพราะว่า roam เราเป็นตัวที่แบบมี ซี ซี เยอะนะครับ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นตัวเปิดไฟได้ดี เราน่าจะเป็นผู้ตามที่ดีนะครับโอเคครับไม่เป็นไรไหมครับไม่เป็นไรครับเกมเรายังยังค่อนข้างนำอยู่ เนี่ยเราเคลียร์แล้วเราก็เดินต่ออ่ามีมีโจ๊กเกอร์เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะมาอย่างนี้ก็เสร็จโกะโห <laughs> เรียบร้อยนะครับโจ๊กเกอร์เดินมาแหลมขนาดนี้ โจ๊กเกอร์มันกัน damage กายภาพได้แต่มันกัน damage เวทไม่ได้นะครับโอ้โหเซเนียลมาเซเนียลมา เซเนียลมาโอ้โหขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน โอเคผมขอยิงยิงเซเนียลเรียบร้อยโอ้โหจะโดนอีกรอบไหมจะโดนอีกรอบไหมจะโดนอีกรอบไหมเรียบร้อยเรียบร้อยโดนไปนะครับโอเค kill ได้นะครับ ป่าเรามาช่วยปิดเรียบร้อยดีงามเลยตอนนี้เราเจ็บนะครับทั้งเราทั้ง carry เจ็บเราก็กลับบ้านกันไปก่อนนะครับจริงๆจริงๆ roam ของเราก็ค่อนข้างเจ็บนะครับเลือดเหลือครึ่งหลอดจริงๆน่าจะให้ถอยก่อน ครับก็กลับมาเติมเลือดไม่ต้องรีบนะครับเกมเราถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้การเงินเราน่าจะ boost ไปเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้เรา assist ไปเจ็ดนะครับ แล้วก็ kill ไปหนึ่ง ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย โอเค roam เรานี่อาจจะต้องอ่า roam เราสั่งให้โจมตีโจ๊กเกอร์นะครับ จะโจมตีได้ไหมเราเราต้องคอยแบบอ่ะตอนนี้ทางเล่นไม่ได้เราก็คอยดักนะครับ มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะน้องมาแน่นอนเซเนียลมาปึ้งเรียบร้อยโดนไปตอดไปนิดนึงนะครับยังไม่ต้องเล่นเยอะเพราะว่า damage เรายังไม่สามารถปิดเซเนียลได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคผมขอนี่ปึ้งโดนไปยกไปสักที่โอ้โห โอเคเสีย flick นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับโอ้โหเฮ้ย เบาดำใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยเราก็ได้อีกคิวหนึ่งนะครับเรียบร้อยตอนนี้ทางซาต้ามาปิดนะครับเรายกยกมันดิ เออ โอเคบินไม่ขึ้นเลยบินไม่ขึ้นโอ้โหโอ้จังหวะนี้จังหวะนี้ช่วยไม่ได้นะครับช่วยเอลสูไม่ได้เฮ้ยผมเห็นนะเนี่ยโอเคบัตเตอร์ไฟโดนตอดไป ลดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะเลือด โอเค รู้นะ รู้แล้ว รู้ละ รู้ละ ลม ผมรู้แล้วครับว่าซาต้าเป็น เป็นอยู่ จริงๆจังหวะนี้เนี่ย โอ้โห อยากจะเข้าไปฟิกยกเหลือเกิน แต่ว่า กลัวอยู่เหมือนกันเนี่ย ว่าแบบ จะได้ไหม ตอนนี้มานาเราหมดนะครับ เราก็กลับบ้านนะครับ ยัง ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับ ตอนนี้กลับบ้านไปก่อน เติมมานาให้เต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยลุยต่อ ตอนนี้เราก็เลเวลเจ็ดแล้ว แล้วก็สกอร์การ assist ของเราเนี่ย เจ็ดนะครับ แล้วก็ฆ่าไปสอง เราพยายามเดินเกมนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ป่าของเรารับกลางอยู่ โอเค เฮ้ย แต่เลนกลาง เลนกลางใกล้แตกนะครับ อันนี้ อันนี้ถือว่า ค่อนข้างอันตรายนิดนึง เพราะว่าถ้าเลนกลางแตกปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันจะลำบากนิดนึง เนี่ยครับ โจ๊กเกอร์เจ็บนะเนี่ย มันจะยิงมาอีกรอบไหมเนี่ย น่าจะยิงมา โอ้โห โอ้โห โดนไปสองรอบละ ไม่ ไม่ไหวละ ไม่โอเคละ โอเค ด้านบนของเรา ป้อมบนเราอาจจะแตกนะครับ เพราะว่าเนี่ย ทาร่าน่าจะหลอยป้อมฟรีเลยเนี่ย เราจังหวะนี้เราก็ควรจะเอาป้อม เอาป้อมล่างให้ได้นะครับ น่าจะได้อยู่นะ โอเค แล้วเราก็น่าจะต้องไปเดินกลาง อันนี้เราพยายามเดินกับโลมเข้าไว้นะครับ อย่าเพิ่งเอาหน้าไปเช็คพุ่มนะครับ จนกว่าโลมเราจะแบบช่วย ช่วย ช่วยเช็คได้ ครับ อันนี้ก็มา แล้วเราก็ค่อยดักนะครับ ว่าเฮ้ยจะมีแบบตัวอะไรผ่านมาทางนี้เปล่า อ่า โอเค ปึ๊บ ฟิกนะครับ ฟิกยก ปึ๊บ เรียบร้อย โดนไปอีกศพหนึ่ง เราน่าจะไม่รอด เจอซาต้าไป ซาต้าก็โดนยกกลับมาเนี่ย <laughs> ตายในป้อมเลย ขาป้อมเลยพี่ <laughs> โอเค ถือว่า ถือว่าดีนะครับ ถือว่า โอเค เกม เกมเราเริ่ม เริ่มโอเคนะ ทาร่าเนี่ย ป้อมบนก็น่าจะแตกไปหนึ่งละ ป้อมล่างก็แตกไปหนึ่ง ตอนนี้ป้อมเราเสียไปแค่หนึ่งเองนะครับ แล้วป้อมกลางเราน่าจะได้อยู่ เฮ้ย เอลสุเราจะสู้ได้เรียบร้อย ซัดไปเรียบร้อยนะครับ solo queue solo queue บัตเตอร์ไฟไปได้เรียบร้อยเลยอ่ะ แล้วเราก็เดินเกมต่อกันนะครับ ศัตรูตายสามนะครับ แล้วเราก็ได้ป้อมกลางของศัตรูมาด้วย ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ นี่ฆ่าได้อีกตัวละ โอ้โห offlane กับป่าเนี่ย ถือว่าเป็นงานนะครับ เล่น เล่นกันเป็นคู่เลยเนี่ย เออ เนี่ย สวยเพศสวย โอเค แน่นอนนะครับ เราก็คอยดักนะครับ ว่าจะมีใครวิ่งมาตรงแถวแถว Dark Slayer หรือเปล่า เพราะว่าป่ากับ offlane ของเราเนี่ยกำลังกำลังตี Dark กับกำลังตี Dark อยู่นะครับ โอเค เราได้ Infinite Slayer แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะเตรียมลุยต่อ โอเค เฮ้ย โดนไปนิดนึง เราต้อง เราต้องเล่น safe นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมว่าจังหวะช่วงแรกๆเรา เราเล่น เราเล่นไอ้นี่ไปห้าวเกินไป เนี่ยครับ เอลซุเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ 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 มาอย่างนี้ เรียบร้อย ไม่เหลือ โอเค บัตเตอร์ไฟมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ คือบัตเตอร์ไฟเนี่ยมันกัน damage กายภาพได้แต่มันกันเวทไม่ได้นะกระโดดมาอย่างนั้นเนี่ยแค่เจอยกแล้วก็ใช้ skill หนึ่งทีเดียวนี่ก็แบบ เจ็บหนักแล้วนะ ทั้งโจ๊กเกอร์ด้วย ถือว่าดัฟตัวของเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบกันทีเดียว โอเค เนี่ยเราก็ต่อต่อโจ๊กเกอร์ไป โอ้โห โจ๊กเกอร์เจ็บนะเนี่ย โอ้โห ลดเลือดไปได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มีทาร่าอยู่ข้างๆนะครับ อันนี้ต้องต้องคอยดูอยู่ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ตัด buff ฟ้าของศัตรูนะครับ โอเค แล้วเราเราก็น่าจะได้ป้อมขวานะครับ ทาร่าตัวเดียวน่าจะกันไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเราก็มีตัดเลือดละ แต่ว่าต้องระวังซาต้าบินมาดีๆ เนี่ยครับ เอลสุก็ต้องพยายามต่อซาต้าไปก่อนนะเราจะเดินอ้อมทำไมวะเนี่ย โอเค เจอฝังไปนะครับ โอ้โห ทาร่ามา โอเค ยก แล้วก็ ulti เรียบร้อย เรามีตัดเลือดนะครับ โอ้โห แต่ว่าทาร่ามัน โอ้โห ค่อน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 ข้างพิวนะเนี่ย ไม่ต้องไปไล่ตามบอดัม ไปไล่ตามมันทำไม โอเค เราก็พยายามเดินกับ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยถ้ายกได้นี่คือสวยเลยนะ ดูแล้วว่าตัดเลือด ตัดเลือด โอเค โอ้โห ป่าเราก็ตายไปนะครับ ยกไป ยกไป แล้วก็ยิงเลยนะครับ โอเค โอเค ถอยเลย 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 ตอนนี้เราค่อนข้างน่าจะใกล้จะได้ป้อมแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย ต้องต้องระวังนะ เราต้องช่วยเพื่อนนะ เนี่ยเนี่ยยก ยก ยก ตอนนี้เซเนียลมันตามทาร่ามาละ เราต้องฟิกหนีก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะตายได้นะครับ สู้ไม่ไหว โอเค ก็สถานการณ์ของเราเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ โอเค ดีมากเลย <laughs> ผมพิมพ์ ผมพิมพ์ ผมพิมพ์แบบกวนย่อ <laughs> แบบ ยั่วศัตรูนิดนึง อย่าเข้ามานะ เออ โอเค เราก็เดินเกมต่อนะครับ ไปเดินกับโรมของเรานะครับ อ่า ตอนนี้ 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 โอเค โอเมนบอกว่าเดี๋ยวจะแยกให้นะครับ แยกดันให้ โอเค เราก็พยายามเดินจริงๆแยก โอ้โห ช่วยไม่ทันนะครับ ช่วยโอเมนไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าจริงๆน่าจะปิดบัตเตอร์ไฟได้นะ เออ เพราะบัตเตอร์ไฟ เอช พี เหลือนิดนึงละ จริงๆ อ๋อ มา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  มาเร็ว มาเร็ว ดูเร็ว ดูเร็ว โอเค โอเคครับ บัตเตอร์ไฟน่าจะไม่รอดนะครับ น่าจะไม่รอด เรียบร้อย โดนไปเรียบร้อยนะครับ เราก็คิว คิวบัตเตอร์ไฟได้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ โอเค แล้วก็โอเมนบอกให้โจมตี Dark Slayer แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องทำเลนกันนิดนึงนะ เออ เบาดัมเบาดัมอย่าเพิ่งมัวแต่เคลียร์ creep เดี๋ยว เดี๋ยวเราสู้ไม่ไหว เดี๋ยวเราต้องมาโซนกันนิดนึง เออ เพราะว่าผมกับเอลสูเนี่ยน่าจะ เจ็บหนักอยู่นะเนี่ย เออเปาดำเนี่ยไง ซาต้ามาละซาต้ามาละโอเคถือว่าเราได้ Infinite Slayer มานะครับก็เลือดเราก็เหลือประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ขอไปเก็บเลือดหลังป้อมก่อนแป๊บนึง โอเค แล้วก็เดินเกมต่อนะครับเรากลับไปเดินกับ roam กับ carry ของเรานะครับเราไม่ต้องเคลียร์เยอะนะครับเคลียร์นิดเดียวพอ เคลียร์ให้แบบพอที่แบบเราจะดัน creep ขึ้นสูงได้ไม่ต้องดันสุดมากนะครับพยายามเติม fight กับเพื่อนนะครับคือ mage เนี่ยคือเวลาเราจะเข้า fight เนี่ย mage เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะครับคือถ้ามันขาด damage จาก mage เนี่ยคือคือพวกแทงเนี่ยมันก็จะแบบมียังมีเลือดเยอะอยู่ โอเคครับอ่ะมา โอ้โหเดี๋ยวมันจะยิงมาอื้อหือเลือดเราลดเหลือครึ่งนึงละ เรา fight นี้เริ่ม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 ท่าไม่ดีละโอ้โหเนี่ยโอ้โหเซเนียลเซเนียลมาอีกเซเนียลมาอีกไม่ไหวอือหือ เจอ execute ไปนะครับอันนี้น่าจะได้ว่าโอเคโอเค เก็บสองนะครับเอลสูตอนนี้ซาต้าเริ่มน่าจะบินเก็บกับบอลดัมอีกตัวโอ้โห double kill เลย โอเคครับศัตรูเนี่ยเหลือสองตัวนะครับก็คือเหลือทาร่ากับเหลือซาต้านะครับซึ่งป้อมล่างเนี่ยแตกไปเรียบร้อยละ โอเค ผมขอพิมพ์ยั่วไปอีกนิดนึงอย่าเข้ามานะ <laughs> โอ้ยป่าอ้อยเราไม่เอาเอาให้เราไม่น่าจะรอดนะเนี่ยเออ โดนไปละโอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่าป้อมป้อมบนเราค่อนข้าง เราค่อนข้างได้มาสูงนะครับโอเมนเนี่ยเป็นตัวแยกดันที่ดีมากเลยแต่เจอสองตัวจะไหวไหมนะ โอเคเดี๋ยวเดินเดินเกมต่อนะครับ เรามีแท้งหนึ่งสองตัวนะครับก็คือโอเมนกับบาลดัมซึ่งทำไมบาลดัมไปยืนตี creep อย่างนั้นล่ะเออน่าจะไปช่วยโอเมนนิดนึง โอเคโอเมนเลือดเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าน่าน่าจะพอไหว โอเค ตอนนี้เราก็เดินเกมต่อนะครับ เราเห็นเอลสุมาโอเมนโอ้โหเข้าไป flick จับเรียบร้อยโดนไปอีกลูกอ่า เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ถือว่าโอเคเลย ดันต่อได้นะดันต่อได้นะจริงๆแต่ป้อมกลางนี่ ป้อมกลางนี่ไม่มีใครเข้าไปเคลียร์เลยเหรอ เอออ่ะโอ้โห เจอโจ๊กเกอร์ยิงมานะครับโอเคอ้อยอ้อยเราช่วยไปช่วยเคลียร์ให้นะ จริงๆเราเราต้องไปเดินกับ roam เราให้ได้แล้วนะเออไม่งั้นไม่ไหว โอเคมันเซเนียลมันมาด้วยนะมันมาช่วยโอเค เตรียมพร้อมสามสองหนึ่งเรียบร้อยอือโดนมาเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปดิโอ้โหมันบินมานะครับซาตา ไม่ไหว ไม่ไหวแต่ว่าจังหวะนี้เราเก็บไปได้สี่เก็บไปได้ห้าโอเคน่าจะจบเกมได้นะครับ โอ้โหเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟเกิดไม่น่าจะไม่น่าจะรอดนะครับเจอเจออีกสามตัว โอเคเอลสูตอนนี้เราเริ่มเก่งแล้วเนี่ยบัตเตอร์ไฟจะกระโดดมาเรียบร้อยอือหือ legendary ไปนะครับ โอเคก็ถือว่าเกมนี้เราน่าจะจบนะครับตายห้ามาขนาดนี้เกิดไม่ทันละ โอเคก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเราไม่ได้ไปยืนหน้าป้อมนะครับ โอเคครับ เป็นไงครับสำหรับ Krixi solo rank นะครับ ผมบอกได้เลยว่า mage ตัวเนี้ยโคตรโหด เออ แล้วก็เล่นง่ายมากด้วย เดี๋ยวมาดูคะแนนกันนะครับ ว่าเราจะได้กันกี่คะแนน ก็คะแนนของเราได้อันดับที่สองนะครับ ถือว่าจ่าย damage ไปได้เยอะอยู่เหมือนกัน อันดับหนึ่งก็ต้องให้เอลสุเขาละครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ